พอได้คลิปอยู่เด้อ กลับมาอีกแล้วนะกับ Champ yummy นะอ่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวจะพามาดูโรงรถเหมือนเดิมนะเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่อันนี้แปดหนึ่งสอง Superfast นะครับ นี่ก็ เอฟ สี่ สามศูนย์ Scuderia นะเป็นตัว lightweight ของเขานะครับ นี่อันนี้ก็ McLaren หกห้าศูนย์ S นะนี่ นี่ McLaren นะก็อันนี้สี่แปดแปดธรรมดานะครับ มา นี่ก็รถเจมบอลนะ ดี บี ไนน์ ดี บี เก้า แล้วก็นี่พิต้านี่ ก่อนจะมาเป็นพิต้านะ นี่มันคือตัวนี้นะครับนะสี่แปดแปดเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเป็นพิต้าตัวนี้นะครับนี่ สวยมากเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ คือว่ามันคันใหญ่อะ มันคันใหญ่มากเลยวะ
พี่ดูช่องลม
มองทะลุไปเห็นด้านล่างเลยนะครับ
ใช่
เขาพ่นสีได้ไงวะเนาะเห็นไหม
ใช่
พ่นสีตรงนั้นเนาะ
อืม
สุดยอดเลยวะ
ใหญ่มากนะ
พ่นได้ไงวะ
นะ
โอ้ตัวจริงมันสวยนะ
ใช่แต่ได้ชิม
มันมันคันใหญ่นะ
อืม
แต่ในคลิปไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าตัวจริงไม่สวยนะ
ใช่ ใหญ่มาก
สีมันออกส้มๆนะมันไม่ได้แดงนะ
ใช่
ใช่ไหมมันไม่ได้แดงเหมือนเหมือนคันนู้นนะพวกนั้นคันนู้นจะแดงนะแต่พวกนี้จะออกส้มๆหน่อยครับ
ใช่ ใช่ ดูครับ
โอ้เบาะก็สวยนะครับดูดิ
เบล
เบลสามจุดด้วยนะเหมือนรถแข่งเลยนะ
เก็บพี่ด้วยปะ
ไม่เป็นไร ช่องพี่ก็ต้องเห็นพี่
อ่า
หกเจ็ดหมดอายุหกเจ็ดอ่ะ
ตามแมว
นี่ นี่เอ่อเขาเรียกอะไรสกูเลเลียชิลนะครับนี่แสนกว่านะข้างละแสนกว่าเอ้ยสองข้างแสนกว่านะ นี่ไฟท้ายแบบนี้นะมีเกือบทุกรุ่นนะครับเป็นไฟท้ายแบบโบราณนะมีทุกรุ่นนะ
ใช่
สังเกตง่ายๆนะเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะว่าโกหกมีเกือบทุกรุ่นนะ ไฟท้ายนะ ไม่ใช่ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะทีนี้ก็ เอฟ สี่ สามสิบ ก็มีนะครับนี่นะ เห็นนะ อ่ามันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะแล้วก็อันนี้ แปดหนึ่งสอง Superfast ก็มีเหมือนกัน นะ สี่แปดแปดคันนู้นก็ต้องมีเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขา อันนี้ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ แต่สีคันนี้จะแดงนะแต่คันนู้นจะออกส้มๆแต่มันก็แดงเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเป็นส้มๆนะ สวยมาก โหดมาก นี่เด็กจิมมี่นะครับมากับจิมมี่นะ อันนี้ก็เป็นตัว lightweight นะครับ
ใช่ครับ
ของ เอฟ สี่ สามสิบ นะ ตัวนี้จะเป็นตัว lightweight ของเขา ตัว track ตัวตัวแข่งแหละ นี่ก็เป็น หกห้าศูนย์ เอส นะ แมคลาเรนนะครับ ตัวนี้จะเปิดประทุนได้ด้วยนะ เป็นหลังคาสองสองสองชั้นนะ ตัวนี้คาร์บอนนะ แต่คาร์บอนไม่เหมือนเฟอร์รารี่นะ คาร์บอนตัวนี้จะลายใหญ่นะ พิมพ์มันจะใหญ่ แต่แต่คาร์บอนของเฟอร์รารี่มันจะพิมพ์เล็ก
ที่ปัดน้ำฝนข้างเดียวนะครับ ที่ปัดน้ำฝน
อ่า ที่ปัดน้ำฝนจะมีแบบเดียวนะ เพราะว่าเป็นกระจกบานใหญ่เลย
ใช่
เป็นอันใหญ่อันยาวเลย
เหมือนอยู่เครื่องบินครับ
เออ เหมือนอยู่ในเครื่องบินนะ เนี่ยเป็นคาร์บอนสวยๆแจ่มๆนะ ตัวนี้สีแม่งก็สวยนะ
ใช่ครับ
แต่ดูว่ามันคันไม่ค่อยใหญ่นะ
ใช่
มีว่าไหม ไม่ใหญ่นะ
ใช่
สู้ เอฟ สี่ สามสิบ แต่คันใหญ่กว่านะ
ใช่
แต่มันจะ
เดี๋ยวผมว่าคันนี้จะแรงนะ
มันแรงกว่ารุ่นใหม่คันนั้น สี่ร้อยสามสิบ ไง ตัวนี้มันหก
อ๋อ
หกร้อยห้าสิบ ไง
นะต่างกัน
ต่างกัน รถเก่ากับรถใหม่ ตัวนั้นยี่สิบกว่าปีแล้ว เกือบยี่สิบแล้ว ตัวนี้ก็ใหม่ๆเลย วันนี้มาดูท่อ โห ท่อคู่ด้วยนะ
อาคาโปวิกนะครับ
อืม นี่อาคาโบวิกนะครับ ดูด้วย
นี่ครับ
นี่แบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะ นี่
อาคาโปวิก
ท่อจากโรงงานนะเนี่ย หรือเปล่าน่าจะใช่นะดูดูแล้วน่าจะ
ไทเทด้วย อ่า
น่าจะจากโรงงานแหละ
ใช่ครับ
แถวนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะ
ตรงท่อก็เป็นคาร์บอนนะครับ
อืม
เอาหอมสักครั้งไหมพี่กินน้ำมัน
โอ้ย
รูดหอมเลย
สวย สวย นี่ก็ เอฟ สี่ สามสิบ นี่ก็เชียงใหม่นั่นก็เชียงใหม่ คนเชียงใหม่รวยจังวะ เนาะ ถึงว่าแหละ เราไปหาเด็กเชียงใหม่เนี่ย คาร์บอนของเฟอร์รารี่นี่จะสุดยอดเลยนะ
ใช่พี่
นี่
สุด
Superfast พี่ก็ชอบนะ พี่ว่ามันสวยดีนะ แต่ว่ามันคันใหญ่ไง
ว่าจะเป็นเฟอร์ผมชอบหมดเลย
เอ้
ชอบมากกว่าแลมโบอีก
ย ว่าแต่เป็นเฟอร์
บายคิมมี่พูด
เอ้ย บาคิมี่นะครับ นี่ดูด้วย แค่หัวจุกมันดูจานเบรกมันใหญ่มากเลยนะ
อืม ใหญ่มาก
นี่ก็เป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะ
ใช่ครับ
เด็กลำลูกกาก็ตื่นเมืองนิดหน่อยนะ มาเจออะไรแปลกๆในเมืองก็ธรรมดาแหละ ลำลูกกาไม่ค่อยมี ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Champ yummy ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับ กับ Champ yummy นะ เดี๋ยวจะพามาดูลานจอดเฟอร์รารี่นะครับ อยู่เซ็นทรัลเวิลด์นะ นี่ แปดหนึ่งสอง Superfast นะครับ เอฟ สี่ สามสิบ Scuderia นะครับ McLaren 650s นะ แล้วก็ ดี บี เก้า นะครับ แล้วก็คันนู้นจะเป็นพิต้าใน สี่แปดแปด พิต้านะ คันนู้น สี่แปดแปด ธรรมดานะครับ เนี่ย คันนี้คือชอบที่สุดแล้ว ในเนี้ยนะ แล้วก็รองจากนี้ก็น่าจะเป็น Superfast นะครับ เป็นความชอบครับ ส่วนตัวไม่มีตังค์หรอกชอบไปงั้นแหละ อ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Champ yummy ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย